กูให้จูบแบบคนไม่ได้จูบแบบปลากัดมันจะมองหน้าอีกนานไหมเนี่ย ทำเงี้ย
ไม่เจ๊ต่อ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 มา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 ชมชม
ต่อต่อเลยต่อเลย ชมชมชม
ชม
ชับชับชับ กูชนะอีกแล้ว กูขอสั่งให้มึง จูบคุณพนงจูบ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 คุณพนง
นายตั้มฉันว่าฉันเลิกเล่นดีกว่าเดี๋ยวฉันหาวิธีอื่นเอา
คุณแต่ว่าอีเจ๊มันสนุกเลยนะคุณเลิกเล่นตอนนี้ผมว่าเราจะหาวิธีอื่นยากมากเลยนะคุณ
จบยัง
เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวผม จูบรอคุณแบบในละครก็ได้ นะ
อืม ก็ได้
กูให้จูบแบบคนไม่ได้จูบแบบปลากัดมันจะมองหน้าอีกนานไหมเนี่ย
อ่าอะไร ทำไมเฮียนี่พอใกล้กันเนี่ยทำให้ใจสั่นถึงกับอึ้งเลยเหรอ
เอ้ยมามามาเจ๊กูไม่ยอมแพ้กูไม่ยอมแพ้ตานี้ยังไงกูชนะครั้งนี้กูชนะแน่นอนโอเคป่ะ เออเร็วๆไม่ต้องแซวกูแล้วให้เร็ว เอายังใหม่ชมชมชม
ชม ชมชม ชม
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยกูชนะเว้ยกูชนะมึงไม่ต้องมามองกูขอชนะกันไกลเอางี้ กูขอด้วยกูขอสั่งให้มึงไอ้เจ๊ แก้ผ้า รำหน้าศาลเว้ย
กูไม่ทำ no way
เฮ้ย ไม่ทำได้ไงวะ ที่กูแพ้กูยังทำตามมึงทุกอย่างเลยนะเว้ย
ก็นั่นมึงโง่ทำเองนี่กูไม่ได้บังคับ
โอ้ยเจ๊กูผิดหวังว่ะกูบอกเลยกูผิดหวังกูผิดหวัง มึงป๊อตแบบนี้ได้ไงวะฮะกูไม่เคยรู้จักไอ้เจที่ป๊อตแบบนี้เว้ยตอนสมัยมหาลัยมันยังกล้ากว่านี้เลย
อีตั้ม มึงดูหน้ากูใกล้ๆนี่ หน้ากูเนี่ย ยังมีอะไรเหมือนสมัยกูอยู่มหาลัยไหม มีแต่ตาขาวเท่านั้นแหละที่เหมือน ถ้าหน้ากูยังสามารถเปลี่ยนได้ขนาดนี้นะ สันดานและนิสัยกูก็เปลี่ยนได้เหมือนกันเว้ย
อืมอืมอืม
อะไรอ่ะ
อืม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 มีแต่ตาขาว
อืม เพราะฉะนั้น กูไม่ทำบายกูง่วงแล้วไปนอนดีกว่า Good night.
คุณบุญออย โอ้โหนายตั้มไหนนายบอกว่าท้าคุณบุญออยแล้วคุณบุญออยจะทำไง
ก็ มันคงโตแล้วอ่ะคุณคือ มันก็คงยุไม่ขึ้นเหมือนตอนเด็กๆแล้วอ่ะ
โถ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 สงสารคุณเอิงเอยอ่ะแผนก็ไม่สำเร็จแถมเปลืองตัวอีกด้วย
ไม่เป็นไรคุณ คือถ้าวิธีนี้ไม่สำเร็จนะมันก็ต้องมีวิธีอื่นนั่นแหละ ผมสัญญานะคุณ ผมจะทำให้อีเจเนี่ย ยอมแก้ผ้าแล้วก็รำแก้บนช่วยคุณให้ได้
ว่าไงคะแม่ อะไรนะ พ่อตกบันได นาย เรื่องใหม่อีกเรื่องหนึ่งแล้วอะ
It's happy hour ที่เป็นของเราให้เราได้ลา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 